สวัสดีค่ะเพื่อนๆสบายดีเพื่อนๆเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้สาวบัวคำสิมาเฮ็ด วุ้น ใบเตยหน้ากะทิเนาะจ้า วัตถุดิบเราก็มีน้ำตาล ผงวุ้น ใบเตย เกลือ แล้วก็กะทิ น้ำสะอาด เราก็ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะวัตถุดิบเราก็มีส่ำนี้ เราก็เริ่มเอาผงวุ้น ผสมกับน้ำ ครึ่งหนึ่งเนาะสิบ่เฮ็ดหลายเนาะจ้ามื้อนี้ ปะไว้เฮ็ด ใส่กะทิอีกครึ่งหนึ่ง คนแล้วก็ทิ้งไว้ ก็เอา เอาใบเตย ไปคั้นเอาน้ำหรือว่าไปปั่นเอาน้ำมันก่อนเนาะจ้า ใบเตยเราก็ไปปั่นเอาน้ำมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เตรียมพร้อมไปเริ่ม ต้มวุ้นกันเลยจ้า ตั้งหม้อ เอาวุ้นที่เราส่งใส่น้ำ ไว้ ลงไปเลยจ้า เราก็คน คนเรื่อยๆจนกว่าวุ้นเราละลายเบิด วุ้นเราต้มมันก็แตกตัวแล้วเนาะจ้า ใสแล้ว ก็เอาน้ำใบเตยใส่เลยจ้า เอาเกลือใส่ นิดหนึ่ง คนไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ด้วย เฮาก็เอาน้ำใบเตยใส่ต้มมาสักพักแล้วมันก็เรียบสุกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาไปเตรียมไปเทใส่ภาชนะที่เฮาเตรียมไว้เลยจ้า เฮาก็มาหยอดวุ้นใบเตยเฮาลง ใส่ภาชนะที่เฮาเตรียมไว้ อยากไล่รูปแบบใดเฮาก็หาภาชนะรูปแบบนั้นมาไว้ใส่เนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเซ็ตโตหยอดไว้ให้มันเหลือไว้ใส่ กะทิเฮานำเนาะครึ่งหนึ่งแต่ละถ้วยปะไว้ ใส่หน้ากะทิของเฮาครึ่งหนึ่ง ปล่อยให้มันเซ็ตตัวแล้ว เฮาไปเตรียมน้ำวุ้นกะทิเฮามาเทใส่หน้ามันเนาะ แล้วก็หยอดใส่คือเก่านี่แหละ มันมีฟองอากาศเฮาก็เอา เข็มจิ้มๆหรือว่าช้อนจิ้มๆออกได้จ้าเฮาก็มาเริ่ม ต้มวุ้นหน้ากะทิกันเลย วุ้นที่เฮาส่งใส่น้ำไว้ ลงไปเลย วุ้นเฮาก็แตกตัวแล้วเนาะก็ เอาน้ำตาลใส่เลย ตามไปด้วยเกลือ เล็กน้อย คนให้น้ำตาลละลาย ตามไปด้วยกะทิที่เราเตรียมไว้ใส่ แป้งข้าวเจ้า เทลงเลย คน เราต้มกะทิไม่นานนะจ๊ะต้มกะทิบ่เหิงเด้อจ้า ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้า เอาเสร็จแล้วเราก็ไปหยอดใส่วุ้นใบเตยของเราเลยเนาะจ้าวุ้น ใบเตยหน้ากะทิเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเสร็จโตเรียบร้อยเสียดายตอนหยอดหน้ากะทิ กล้องเร่งออกก่อนบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะก็หยอดตามปกติอะพี่น้องต้มแล้วเราก็มาหยอดใส่โลดแล้วก็ปะทิ้งไว้สักสิบห้านาทีให้มันเสร็จตัว นี่ก็เรียบร้อยเนาะเราก็ลองมาปาด กินเลย
ไป อืมสีสัน
ว้าวสีสันน่ากินอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย เป็นจั่งใดเพื่อนๆ เพื่อนๆปาดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องวุ้นใบเตยหน้ากะทิของเราเฮ็ดได้สวยงามเลยจ้า มาเด้อมากินหวานๆแซ่บๆนำกันก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก็เด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์สาวบัวคำ channel B สอง เด้อจ้า